มาครับวันนี้ <coughs> รอกที่มาอาทิตย์นี้นะครับ ประมาณสิบ แปด สิบเก้าตัวเกือบยี่สิบนะครับ เออเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูว่าของใครบ้างก็ทักมาได้เลยนะครับ ทักข้อความมานะครับ เดี๋ยวผมจะได้ ได้ส่งรายละเอียดให้ในข้อความอีกทีนะครับ ที่จองไว้ นี่ฮะ เดี๋ยวดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเป็น DaiwaTATULA นะครับ รอบหกอ่า ใครจำรอบตัวเองได้ก็ทักข้อความมานะครับ เบรกยังไม่ปิด ดูคร่าวๆไปก่อนครับ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาว ตัวต่อไปนะครับ ที สาม รอบ แปดจุดหนึ่ง นะครับ ที สาม เอส วี นะครับอของใครจำได้ตัวนี้ก็ทักมา ใครจองไว้ก็ติดต่อมานะครับ จะได้เร็วๆ ถ้าผมจะติดต่อเดี๋ยวค่ำๆผมว่างๆเดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะฮะ Shimano อะไรเนี่ย เอซิสนะครับ หมุน หมุนซ้ายนะฮะ สวยมากเลยตัวนี้ วิ้งวิ้งเลย ต่อไปโคนาด ซี สิบสี่ บวก ซี สิบสี่ พัด โคนาด ต่อไป มอลัมนะครับ เอส เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ซี สวยดีครับตัวนี้ มอลัม ต่อไป คาคัตต้า ห้าสิบ เอ็กซ์ ที นะครับ นี่ คร่าวๆนะครับ ต่อไป อัลฟา อัลฟาแอร์นะครับ มีแต่ body ไม่มี spool ไม่มี can นะครับตัวนี้ ต่อไป ตัวนี้ผมซื้อมาเก็บเองนะครับ เป็น เอ่อ หมุนขวานะครับ หนึ่ง หนึ่งหกพันหก ซี นะครับ ตัวนี้ซื้อมาเก็บเอง ต่อไป หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ คาคาต้านะครับ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ที อันนี้ก็เป็นเหยื่อปลอมนะครับ นี่คือ S S V นะครับ S S S V นะครับ พิกซี่ส้ม อาเดบารันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ เค ที เอฟ นะ แต่เขาเอาชุดของแต่งของพวก เค ที เอฟ มาใส่นะครับ แขน ปรับคอนสตาร์สปูน แต่นอบไม่ใช่นะครับ รอรอเลยอาเดบารัน หมุนขวา เอส วี อีกตัวนะครับ หมุนขวา สีแดงนี่น่าจะเป็นรอบเจ็ดนะครับ สูง รอบสูง เอส วี ซีเรียนนะครับ รอบเจ็ดนะครับ สีแดงนี่รอบเจ็ด อันนี้บอดี้ สตีฟ เอส วี นะครับ กระจังดำ จริงๆตัวนี้มันของครบนะ แต่เจ้าของญี่ปุ่นเขาเขาถอดแยกขาย <laughs> เขาแยกชิ้นขาย ก็เลยได้มาแค่นี้นะ นี้ก็มีคนจองแล้วนะ เอส วี อันนี้เป็น เมทาเนียม ดี ซี นะครับ ขาดสปูน ตัวนี้ขาดสปูนนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับ อาทิตย์นี้ ถ้าของใครไม่มีและกำหนดเป็นวัน วันนี้ก็ขอเวลาเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ประมาณวันพุธพฤหัสเนี่ยครับ มันอาจจะมีช้ามีเร็วกว่ากำหนดบ้างเป็นธรรมดานะครับ ขอขอให้อภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ